ก็ได้การฝึกทักษะจากพี่แซนดี้มานะครับผม
ตี๋ทำได้ดีมาก แล้วก็ speed ในการเข้าโค้งก็สุดยอด
การเรียนรู้ต่างๆ การขับขี่ได้ดูวิดีโอของพี่แซนดี้ในการขับ ไม่ว่าจะเป็น Vios หรือ Brio นะครับที่ผ่านมา
แล้วก็ภูมิใจที่เห็นตี๋ได้แชมป์ในรุ่น Honda One Make City นะครับทำได้ดีมากเลยนะครับปีนี้
ก็ได้ทำการแข่งขันปีนี้ก็ผมได้ขับรถอยู่หลายรุ่นนะครับ ก็ได้การฝึกทักษะจากพี่แซนดี้มานะครับผม การเรียนรู้ต่างๆ การขับขี่ได้ดูวิดีโอของพี่แซนดี้ในการขับ ไม่ว่าจะเป็น Vios หรือ Brio นะครับที่ผ่านมา ผมก็เข้าใจมากเลยที่พี่แซนดี้ขับ เพราะว่าอธิบายได้ดีมากละเอียดนะครับผม เพราะว่าพอไปขับจริงแล้ว การขับก็ ทำได้ดีนะครับผม ผมก็ยอมรับในการสอนของพี่แซนดี้นะครับ ครับผม ก็มี Honda City พัน Turbo ครับผม ก็ได้แชมป์ Class V ครับผม แล้วก็มี Brio นะครับผม มีได้ที่หนึ่งของสนามช้างด้วยนะครับ แล้วก็มี Vios ก็ทำผลงานได้ดีเหมือนกันครับผม ก็ฝากเข้ามาเรียนกับพี่แซนดี้กันเยอะๆนะครับผม เพราะว่าพี่แซนดี้ใจดีมากเลย สอนดีมากเลยนะครับ เข้าใจง่ายมากนะครับผม เป็นกันเองนะครับ ครับผม
ก็สำหรับสำหรับตี๋แซนดี้ก็สอนมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ เก้า หรือ ยี่สิบ ประมาณ สอง ปีแล้วนะครับ แล้วก็ตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับแซนดี้ก็เห็นว่าตี๋มีพรสวรรค์เยอะเลย เพราะว่าตอนเข้าโค้งเนี่ยตี๋ทำได้ดีมาก แล้วก็ speed ในการเข้าโค้งก็สุดยอดด้วยนะครับ
ครับผม
ก็ทำให้แซนดี้สอนง่ายขึ้นเลยครับ เพราะว่าตี๋มีมี sense แล้วมี feeling มันก็ช่วยแซนดี้ได้เยอะด้วยครับ แล้วก็ ตี๋ก็เป็นนักเรียนที่ดีที่ทำตามที่แซนดี้พูดนะครับทำตามคำแนะนำของแซนดี้แซนดี้ก็ภูมิใจนะครับ แล้วก็ภูมิใจที่เห็นตี้ได้ ผลงานดีๆ แล้วก็ ที่ได้แชมป์ในรุ่น Honda One Make
ครับผม
City นะครับก็ทำได้ดีมากเลยนะครับปีนี้
ครับผม
สำหรับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแซนดี้ขอให้ตี๋ชนะเยอะๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
เอาถ้วยเก็บหมดเลยนะครับ แล้วก็หวังว่าเราจะได้เจอกันในสนามบ่อยๆนะครับ
ครับผม ได้ครับ